คลองชลประทานตอนนี้โอ้โหแห้งขอดทีเดียวนะครับไร้น้ำเลี้ยงรักษาระบบนิเวศแล้วก็ทำดาดปูนตอนนี้ร้าวนะครับถึงทรุดตัวกระทบชาวนา2อำเภอแล้วครับในพื้นที่จังหวัดอ่างทอง ที่คลองชลประทานสายหลักที่รับน้ำมาจากโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษายางมณีผ่านอำเภอโพธิ์ทองและอำเภอวิเศษชัยชาญระยะทางเนี่ยกว่า10 กิโลเมตรนะครับอย่างที่เห็นแห้งเลยนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเป็นแหล่งน้ำหล่อเลี้ยงพื้นที่เกษตรกรรมที่ทำนาทั้ง2อำเภอแต่ตอนนี้เนี่ยน้ำในคลองชลประทาน แห้งหนักมากนะครับไร้น้ำเลี้ยงรักษาระบบนิเวศแล้วก็ที่เห็นครับ ทำดาดปูนร้าวแล้วก็มีการทรุดตัวในบางจุดส่งผลกระทบถึงการทำเกษตรกรรมแล้วหลายพันไร่โดยเฉพาะที่บริเวณคลองชลประทานหน้าสำนักงานฝายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่3โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษายางมณีซึ่งอยู่ในพื้นที่ตำบลศาลเจ้าโรงทองอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองถึงบริเวณแยกไฟแดงอำเภอวิเศษชัยชาญระยะทางกว่า3กิโลเมตรภายในคลองชลประทานที่มีความกว้างประมาณ6เมตรไม่มีน้ำที่ประชาชนใช้อุปโภคเลยแม้แต่น้ำที่ใช้หล่อเลี้ยงคลองชลประทานก็ทำให้ดาดปูนที่ทำไว้เนี่ยเริ่มมีรอยร้าวและบางแห่งเริ่มทรุดตัวแตกเป็นหลุมนะครับ ซ้ำสัตว์น้ำก็ยังไม่มีที่อาศัยนะครับขนาดคลองชลประทานดังกล่าวอยู่หน้าสำนักงานฝายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่3โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษายางมณีก็ตามครับก็ยังแห้งขอดแบบนี้นะครับ จังหวัดอ่างทองเนี่ยมีพื้นที่ปลูกข้าว 188,424 ไร่ โดยแบ่งเป็นข้าวนาปีจำนวน 167,813 ไร่ และก็ข้าวนาปรังจำนวน 20,611 ไร่ โดยจะใช้น้ำจากระบบชลประทานในการเพาะปลูกทั้งข้าวนาปีและข้าวนาปรังนะครับซึ่งในการทำนาปรังปี 63-64 เนี่ย ทางจังหวัดอ่างทองโดยสำนักงานชลประทานจังหวัดอ่างทองก็ได้ติดป้ายเตือนเกษตรกรทำนาให้งดทำนาปรังแล้วนะครับ